วันนี้พามาเบิ่งฮังมิ้มค่ะ อยู่เทิงต้น แม่นมิ้มบ่คะ ก็สิแม่นมิ้มแหล้วเนาะ มันตัวน้อยน้อย คันต่อมันก็สิเป็นตัวใหญ่ใหญ่ เทิงต้นบักยมค่ะ เนี่ย เริ่มฮังใหญ่กว่าเก่า หลังจากที่แม่น้อยถ่ายไปงวดก่อนเนี่ย บ้านแม่น้อยต้นไม้หลายค่ะ แล้วแม่น้อยว่ามันเงียบนำ ก็เลยสิมาอยู่เป็นหมู่ มาอัปเดตมันก็ใหญ่กว่าเก่าอยู่ แม่น้อยมักยามฝนนี่ล่ะ มันเย็นบ่ต้องรดต้นไม้นำ แต่ว่ามันก็สิรกแหน่ถ้าเราบ่ได้ บ่ได้ถางบ่ได้แต่งกิ่งนะค่ะ ช่วงนี้แม่น้อยก็บ่ได้เฮ็ดเลยอะ ก็หลานมาช่วยแหน่ เขาก็ยากเขาค่ะ หลานก็เฮ็ดนา เทิงเฮ็ดนา เทิงเลี้ยงวัว เทิงเบิ่งคุณตาคุณยายนำ เนี่ย อั่นว่าให้เลาเอาไอ้ต้นไม้ที่มันแต่งกิ่งแล้วนะค่ะ เอามาค้ำยันต้นลีลาวดีให้ เลาบ่ทันมาเฮ็ดให้อยู่ เพราะว่ามันเริ่มเอนไปทางนั้นค่ะ อั่นสองกิ่งน่ะแม่น้อยเป็นผู้เอามาค้ำไว้ แต่ว่าแม่น้อยว่าสิค้ำกิ่งใหญ่กิ่งนี้ อันนี้ข้างบ้านค่ะ อันนี้สิเป็นต้น ต้นบักเฟืองค่ะ คุณยายมาปลูกให้ ต้นบักเฟือง ต้นบักกูด บักสูงเลยค่ะ บักกูด แต่ว่าแนวหลายก็สิเป็นบักยม เพราะว่าเลาโลนแล้วมันก็ได้เบี้ยเนาะ ได้เบี้ยก็เอาปลูกไป ให้มันเป็นร่มค่ะ ก็เลยหลายขึ้นสู่ สู่เรื่อย แม่น้อยว่า อั่น เรา เราตัดก็ได้นะคะ มัน มันบ่แม่นเนื้อแข็งเนาะ เราตัดเองมันก็หักง่ายอยู่ น่ะ ฝั่งนั้นฝั่งร้านตัดผ้าค่ะ กับฝั่งร้านครัวยายกุล ครัวยายกุลก็บ่ได้เปิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงหลังหลังเนาะ มันเงียบ แต่มื้อวานแม่น้อยก็เฮ็ดเป็นกล่องไปส่งรีสอร์ท เฮ็ดเป็นไข่ดาวไปส่งรีสอร์ทค่ะ รีสอร์ทข้างข้างแถวแถวบ้านเนี่ยค่ะ เพิ่นมาสั่ง ตอนแรกแม่น้อย โอ๊ย บ่เฮ็ดดอกมันปะเจาะปะแจ๊ะ แต่ลูกค้าว่า อุ๊ย ทำให้หน่อย ก็เลยได้ทำ เนี่ยต้นนี้สูงสูงค่ะ นะ เป็นต้นประทับใจแม่น้อยนะคะ นะ จันผาค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยแพนมาอีกรอบหนึ่งย้อนกลับ จริงๆแล้วต้นนี้แม่น้อยว่าจะเฮ็ดให้มันแตกยอดนะคะ แม่น้อยตัดเพื่อสิให้มันแตกกิ่ง แต่ที่นี่แม่น้อย เหมือนกับว่าตัดใกล้ยอดมันเกินไป มันก็เลยแตก มันก็เลยแบบต่อยอดขึ้นอันเก่า ก็เลยบ่ได้แตกออกข้างๆ โอ๊ย ปลวกบ่ มันก็เลยบ่แตกยอด แต่ว่าต้นใหญ่นี่ก็คือเลาแตกเองโดยธรรมชาติค่ะ หญ้า ค่ะ มื้อนี้แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ